รู้หรือไม่นั่งเครื่องบินนานๆเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดดำอุดตัน สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างนั่งเครื่องบินนานๆคือการนั่งอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดติดต่อกันยาวนานหลายชั่วโมงทำให้เกิดอาการเมื่อยและอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้ออาจส่งผลทำให้เกิดโรคหลอดเลือดดำอุดตันได้ทำให้มีอาการอ่อนแรงวิงเวียนศีรษะหายใจหอบเหนื่อยบางคนอันตรายถึงชีวิตหมอมี 4 วิธีป้องกันโรคหลอดเลือดดำอุดตันขณะนั่งเครื่องบิน 1. ไม่นั่งไขว้ขาหรือนั่งไขว่ห้างอยู่บนเครื่องบิน 2. ไม่สวมเสื้อผ้าที่รัดแน่นจนเกินไปขณะเดินทาง 3. ไม่สูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์เพื่อรักษาระดับความดันโลหิต และ 4. ยืดกล้ามเนื้อขณะเดินทาง ไม่นั่งไขว่ห้าง ไม่สวมเสื้อผ้าที่รัดแน่น ไม่ดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่ และควรยืดกล้ามเนื้อขณะนั่งบนเครื่องบิน 4 วิธีนี้จะช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดดำอุดตันขณะนั่งบนเครื่องบินได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ Dr.Freshปรับก่อนป่วยได้ทุกช่องทางสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ